สวัสดีครับวันนี้หมารวยภาพมาตามในทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ ในงวดก้อนเลขวิ่งแปดเป็นเขาเด้อนะครับ ในงวดนี้เพิ่นใหายมาแล้วสำหรับแนวทางของอาจารย์ฉุยฉายนะครับ เป็นเลขเน้นๆนะครับ แล้วก็เลขกันนะครับลองไปติดตามมางวดนี้เพิ่นให้ตัวใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์ฉุยฉายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ตุ้ยกับยุหันบ่หมอ
ครับผมไม่ตื่นกันอยู่นี่นะครับผม
โอ้สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ยนอว่างหันกับงวดว่างหันกับบอกนั่นนอหัวนอ
ข่าวตัวเลขวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ คือเดี๋ยวเด้อผมสิเลี้ยงเลี้ยงให้ที่จริงท่าน FC เพิ่นเบิ่งแล้วติดตามทุกทุกคลิปนั่นเพิ่นสิถือเลขได้หมอเพราะว่าเลขมันถือมาเรื่อย แต่ว่าผมจับให้บ่ถือก็คือ
ครับผม
เออสังเกตเบิ่งเด้อตั้งแต่บุญตั้งแต่วันที่สามที่หยังมันสิไปแต้มหนึงหยังไปยังสินะ
ครับผม
หลายๆคือหลังกันน้อยเนาะ FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นอาจจะบ่เข้าใจเนาะ
ครับ อาจารย์เขาดีหรอก
วันที่สามแม่นบ่ผมไปนั่นวันที่สามผมให้ไปมันวิ่งวิ่งหกกับเจ็ดเนาะ
ครับ
เลขมันออกเจ็ดศูนย์หนึ่งเนาะหมอเนาะ
ครับ
เออของผมมันมีศูนย์หนึ่งหนึ่งหกหกไปยังสี่หลังบานนี้ทัดมาในวันที่ห้าเอาใส่ละวันนี้ วันที่ห้าลงมองแล้วเอาวันที่สิบเจ็ดต้นนอก
ครับผม
เออวันที่สิบเจ็ดนี่ผมให้ไปวิ่งสองกับสามบนล่างด้วยกันกับมีสองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าสามหกเลขออกสี่สามเนาะหมอนอก
ครับ
แต่ว่าสองหกมันบ่ออกหมอ มันโดนมาออกเมื่อวันสิบเก้านะเห็นว่านั่นน่ะมันออกมาออกที่
ครับผม
แต่ในวันที่สิบเก้าผมบอกวิ่งแปดกับเก้ามาหมอนอกงวดบางหันนอก
ครับ
ผมให้แปดสองเก้าสองแปดสามเก้าสามไปที่นะแค่นั้นเก้ากับหกมันเป็นเลขตัวเดียวกันเป็นเลขต่อแหล่เป็นเลขอะไรเวลาเอาจริงๆเขาเปลี่ยนรูปโลกยีลังกาเป็นหกสองเนาะหมอนอก
ครับผม
นี่ขั้น FC เพิ่นสว่างใจได้มาหกเก้าเก้าเป็นไม่ตักวิ่งคนหน้าเพิ่นก็จะโชคอยู่ดอก เออแต่ว่ามันก็ขันผู้บุญบ่ฮอดก็บ่คือตรงนี้ได้เนาะหมอเนาะ
ครับ
เออ ในวันที่สิบเก้าเด้อที่เว่าเมื่อกี้นี่มันเป็นเก้าสองอันตัวมันใกล้มีตอนตลาดแต่ว่าผมวิ่งแปดกับเขาเรียกวิ่งเนาะหมอเนาะ
ครับผม
อืมถ้าเพิ่นปีนเก้าเนี่ยมันก็สิเป็นหกสองมันก็อาจจะได้อยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่ปีนดอกคือได้จังไดล่ะคันบุญเพิ่นบ่ฮอดเอางวดนี้หมอพร้อมแล้วบอกที่ผมสิเอาวันที่ยี่สิบสองให้เด้อหมอเด้อ
ครับพอแล้วครับ
เออ วันที่ยี่สิบสอง กาสีเป็นเลขวิ่งสองตัวคือเอาได้หมอ
ครับผม
วิ่งศูนย์กับหนึ่ง เอ่อวิ่งกับหนึ่งจับคู่ได้มาได้ป่ะนี่
ครับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเออแล้วก็อ่าที่หนึ่งบัดนี้เลขเลขที่ที่หนึ่งบัดนี้มีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกอ่าหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งบาทนี้ เอาเต็มสูตรอยู่บ่ก็เต็มสูตรมันเก้าตัวที่หมอ
เข้าตัวอาจารย์เอาลองมาดูอาจารย์เข้าตัวเป็นไง
เพราะว่าคันตัดสุกนี่ออกผมก็เสียดายตามปกติในสูตรของมันน่ะคือ มันสิมีเลขสามตัวอยู่น้ำกันน่ะนะแต่ว่าผมตัดยิงออกครับครับคำว่าเอาตัวรองมันก็คือสิกลายเป็นเป็นหกตัวถ้าเอาตัวนั้นมาใส่มันสิเป็นเก้าตัวที่หมอ
ครับ
มันสิว่าหลายคนเอาไปให้เพิ่นพิจารณาเนาะหมอแต่ว่าตัดที่ผมให้ไปแค่สุดตัวได้เลข
ครับ
แต่ว่าผมลองใส่ให้ก็คือเอาเป็นสองห้า
สองห้า
ครับสองสี่สองหก
อืม อันนี้ชุดชุดเตรียมเลยเนาะอาจารย์เนี่ย
อ่า ที่เป็น เด้อเออทั้งหมดมันสิเป็นเก้าตัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวเน้นเนื้อผมเน้นให้มีศูนย์สี่ศูนย์หกตามปกติผมให้แค่สองตัวนี่ล่ะ
อืม
เอออย่างยานมันดีออกไปทั้งนั้น เพราะว่ามันเป็นตัวร่องมันต้องกันเนาะ
ครับ
แต่นี่มันสิมีตัวกันนำได้อย่างสิกลายเป็นหลายเด้อตัวกันเนี่ยก็คือตัวเขานั่นแหละสิเขามากันเองตัวกันมีหนึ่งศูนย์ห้าสี่เออยานสี่กับหาของหากันศูนย์หนึ่งของหากันน่ะนะ
อ่า
เพราะว่าในศูนย์มันนั่นศูนย์กับหนึ่งสี่กับห้าซุ่มนี่ล่ะสิเขามาจับคู่กันนะหมอ
ครับ
คือบันนี้คือมีสองมันนี่สองนั่นกับหนึ่งกับสองนั้นมันขึ้นแต้มไปยังต่างว่าในสูตรนั้นมันผมก็เลยจับเป็นสองห้าสองสี่สองหกเอาเป็นตัวรอบนะหมอเด้อ
ครับ
ถ้า FC ชอบไก่ผมเน้นให้ผมไปใส่แต่ว่าในสูตรให้ให้พี่หน้าเบิงว่าเลขมันมีเลขตัวแหลอยู่น้ำแล้ว เลขตัวแหลเป็นอย่างจังว่าเลขตัวแหลคือเวลาเอาจริงเขาเปลี่ยนรูปโลดนะตีลังกาเขาจะเป็นตัวไม้คือเลขหนึ่งเด้อหมอเด้อ
ครับผม
เออมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ
ครับ
อีกกันหนึ่งแบบนี้หกมีสิทธิ์สิเป็นเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือกันเด้อหมอเด้อสังเกตดูที่นี่เด้อผมให้เป็นเก้าสองเนาะเขาตีลังกามันเป็นหกสองเนาะ
โอ้ยมันจะมาหลายเดือนอาจารย์ มันแม่นบ่ล่ะอาจารย์มันหลายแล้วเลยอาจารย์
เออบอกผมจะไปเขียนไปได้อะนะเป็นคำอธิบาย
เออ
บ่เขียนเด้จ้ะหลาย
เออเออ
จะไปเขียนไปผมให้ไปแค่เก้าตัวนี้
เด้ว่า
ผมอธิบายอ่ะผมอธิบาย
อันสิบกับหาซี่เด้สิบหาซี่กันบ่อาจารย์
อธิบาย ฮะ
สิบกับหาซี่เนี่ย
กันนะ
อันหาซีกับอันหนึ่งศูนย์นี่เป็นตัวกัน
ครับ เสียบ สุดกันนะอาจารย์เนาะ
รวมทั้งหมดมันเป็นเลขอยู่ติดผัวพอดีอะนะเลขที่ผมให้ไป
ครับ
เออตรงผมเน้นให้พี่ศูนย์สี่ศูนย์หกเพราะนั่น
ครับผม
เลขที่ซื้อจริงๆก็คือศูนย์สี่ศูนย์หกนี่แหละทุกนั้นเป็นโต๊ะกันนะนะญาติมันหลุยไป
ครับ
เพราะว่ามันมันมักสิเป็น
ครับ
เพราะว่าบารมีผมมันบ่สูงกับบารมีผมสูงผมสิจับเลขนี่คือทุกงวดนั่นละหมอมันบ่ทันได้ขึ้นปานนั้น
ครับผม
เออ ที่พออธิบายไปนั่นจะไปเขียนใส่ได้มันหลายได้
ตัวอะไรแล้วโอ้โหนั่นนะ
เออนี่ก็หลายแล้วพออธิบายที่มันเข้าใจน่ะนะ
ครับผม
ถามมันดิ้นไปมันสิไปแน่นั่นแนวนั่นน่ะนะความหมาย
เอาไปตุยได้ไปตุยทวดให้ฟังนะอาจารย์เนาะ
เออทวนมึงดู
วิ่งศูนย์กับหนึ่งบนล่าง
ครับ
จับคู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองสี่สองหกโตกันมีโตกันมีหนึ่งศูนย์กับห้าสี่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตัววงไห่ก็มีศูนย์สี่กับศูนย์หกเด้อค่ะ
ตัวเน้นมี ครับเน้นศูนย์สี่กับศูนย์หก
ค่ะ
เออมีทั้งตัวนี่แหละเป็นตัวเน้นตามปกติก็สิให้ศูนย์สี่หกเท่านี้ล่ะความหมายก็ได้
ครับผม
เออ แล้ววันนี้ผมจะเอาเลขสามตัวให้จักสองจุดเด้อหมอเด้อ
ครับผมตัวนี้นะครับอาจารย์
เออสามตัวนี่เอาจากสองจุดมีศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
ครับ แล้วก็หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ครับ
ครับ เออกับวงกลมโตนี่ละเด้อหมอเด้อวงกลมโตศูนย์หกศูนย์นี่หลายผมเนี่ย
ครับผม
เออเท่านี้ล่ะเลขก็ได้ก็ตามปกติก็จะให้ไปศูนย์สี่ศูนย์หกกับศูนย์หกศูนย์
ครับ ครับผม
แล้วก็หนึ่งหกศูนย์เท่านั้นละวะเลขที่ให้ไปก็ได้ทุกงวดทุกตัวแม่เด้อหมอเด้อล่ะสมมุติว่าเพิ่นมาบ่ชอบล่ะที่อันผมเน้นในนี่ก็ชอบตัวที่ผมเป็นตัวร่องก็เอาไปหนักเอาโลด
ครับผม
เออแต่ว่าพิเศษในเลขวิ่งนี่รุดยากเด้อหมอเด้อ
ครับผมครับศูนย์กับหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะเลยวิ่งเนาะ
อยู่กับเอาหมดทั้งมวลกับเท่านี้แหละหมอ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับอาจารย์ครับ
จังใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรื่องสุขุสุขคนลำรวยลำรวยเด้อสวัสดีครับโชคดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายเนาะที่แบ่งปันในทางดีดอยซี่ตลอด ล่าสุดนี่เพิ่นกับเขาเลยวิ่งแปดเนาะ
ค่ะ
ถือว่ามาแรงเฮือนอาจารย์ดุชายหลุดบ่เกินวันหนึ่งสองวันนะครับงั้นเขาโลดเนาะ
ค่ะ
ได้เห็นเพิ่นรุดแล้วจอบดีโลดพี่น้องนะครับบ่เกินวันสองวันน่ะมาโลดนะครับ อืมวันนี้บ่รู้เพิ่นได้เพิ่นให้ตัวกันมาหลายจังหน่อยเอาลองเบิ่งกันซื้อดอกว่าอยากตัวเต็มอยากเห็นตัวเต็มเพิ่นน่ะนะมันถือ
ค่ะ
ว่ามันจะเข้าบ่เนาะหลังก็เชียวหน่อยก็ล่ะมื้อนี้อยากขอเบิ่งตัวเต็มมันซื้อดอกเอาขอให้โชคให้มาอาจารย์สุชายเด้อนะครับ สวัสดีครับ